โง่มือใหม่ มึงดูเลยนะว่าการที่เราเนี่ยมีคูปองพันสองร้อยกว่ากว่าบวกกับก่อนหน้านี้ มันจะคุ้มไหมกับ skin ส้นตีนนี่เราไปดูกันเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูปองแรกที่เราจะเสียไปหลังจากนี้ เออ สวย เอา rune ไหมกู <laughs> โอ้เถอะไอ้เหี้ย เอามาทำไมหีบเจ้าสงคราม อัญเชิญฮีโร่ถาวรหรือเพชร สวย หมดอีกสองร้อยต่อไป เอามาเลย skin นักเรียนเนี่ยอะไรชอบเหลือเกิน พวก skin นักเรียนเนี่ยมันน่าตื่นเต้นจริงนะ สองสี่เก้า ดูให้เพชรกูห้าเพชร เนี่ยคูปองเนี้ยครูจะเอาไปเติมซื้อนี่นะเว้ย เพราะไอ้เหี้ย สวยไอสัตว์สองเก้าเก้าได้ยินเสียงกูตบไหมสองเก้าเก้าเมื่อกี้ได้ยินเสียงกูตบไหม ระยำเอ้ย ต้องเติมคูปองเพิ่มอีกใช่ไหมเนี่ย เหี้ยจริงๆ